อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็เป็นชั่วโมง นาฏศิลป์ไทย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรำวงมาตรฐาน รำวงมาตรฐานคร่าวๆเดี๋ยวคุณครูจะเปิดเพลงรำวงมาตรฐานให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะพูดถึงประวัติให้ฟังนะคะ รำวงมาตรฐาน ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ค่ะ อ่านี่จะ รำวงมาตรฐานจะรำเป็นคู่ชายและหญิง จะนิยมใช้คนรำตั้งแต่สิบคนขึ้นไปแต่ปกติจะรำกี่คนก็ได้แต่ถ้าเป็นวงหมู่คณะเนี่ยจะนิยมตั้งแต่สิบคนขึ้นไปเช่นการที่แข่งขันศิลปะหัตถกรรมทั่วไป เริ่มต้น จะใช้ผู้แสดงจำนวนสิบคนผู้ชายและหญิง อันนี้เพลงแรกเพลงงามแสงเดือน อาจจะให้ดูอีกสักเพลงนึง อันนี้เพลงที่สองชื่อเพลงชาวไทย อ่ะโอเค ให้ดู คร่าวๆก่อนเดี๋ยววันนี้เราจะมา เริ่มเรียน ประวัติคร่าวๆอ่ะครูแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อน จุดประสงค์การเรียนรู้อะไรคะหนึ่งนักเรียนสามารถอธิบายท่ารำวงมาตรฐานได้ นะคะ ข้อสอง นักเรียนฝึกปฏิบัติรำวงมาตรฐานเพลงที่ครูจะสอนได้ ข้อสามนักเรียนตระหนักและเห็นคุณค่าดนตรีนาฏศิลป์ นะคะข้อต่อไป วันนี้คุณครูจะเดี๋ยวรำวงมาตรฐาน ประวัติรำวงมาตรฐานนะคะ ประวัติรำวงมาตรฐานรำวงมาตรฐานเดิมเรียกว่ารำโทนนะคะเรียกว่ารำโทน รำโทนเป็นการรำของ ชาวบ้านสมัยก่อนซึ่งมีผู้ชายและผู้หญิงนี่แหละคล้ายๆกันรำ เป็นคู่คู่นะคะแล้วก็ รำโทนเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ หลักลักษณะการรำและการร้องเป็นไปตามความถนัดที่ไม่มีแบบแผนนะคะไม่มีแบบแผนกำหนดไว้เน้นความสนุกสนาน เช่นชาวบ้านมีงานรื่นเริงก็เล่นรำโทนรำโทนผู้ชายก็จะมีคนที่เป็นคนตีกลองโทนคนร้องคนร้องก็ร้องคนเล่นก็เล่นแต่ไม่มีแบบแผนเหมือนที่คุณครูให้ดูรำวงมาตรฐานเมื่อสักครู่นี้จะไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะต่อไปประวัติคร่าวๆต่อมา รัฐบาลได้เล็งเห็นถึงศิลปะพื้นบ้านที่มีอยู่ของไทย นะคะก็เลยอ่า รำโทนเนี่ยควรเชิดชูไว้ เป็นระเบียบแบบแผนตามแบบนาฏศิลป์ไทยจึง มอบหมายให้กรมศิลปากรเป็นผู้รับผิดชอบในการปรับปรุง แล้วก็พัฒนาลำโทนขึ้นมาใหม่นะคะให้มีระเบียบแบบแผนขึ้น มีความงดงามมากยิ่งขึ้นทั้งทางด้านเนื้อร้องทำนองเพลง และนำท่ารำจากแม่บท มากำหนดเป็นท่ารำเฉพาะแต่ละเพลงเป็นแบบแผนจึงเรียกว่ารำวงมาตรฐานเข้าใจหรือยังคะทำไมถึงเรียกว่ารำวงมาตรฐาน อ่ะมีระเบียบแบบแผนนะคะ ต่อไป รูปแบบลักษณะการแสดงรำวงมาตรฐาน ก็จะแสดงเป็นหมู่เป็นคู่คู่ อ่าที่งดงามระหว่างชายหรือหญิงแต่ถ้ากรณีที่ของห้องเราเนี่ยมีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายใช่ไหมคะก็จะให้คนที่ตัวสูงไปอยู่กับคนที่ตัวเล็ก คนที่ตัวสูงกว่าอยู่ด้านหลังคนตัวเล็กอยู่ด้านหน้านะคะแล้วก็เราจะ รำเป็นวงกลมนะคะวงกลมของเรามีคนน้อยวงเดียวก็พอแล้วรำกันเป็นวงกลม วงกลมจะมีทั้งหมดอ่าจำนวนสิบเจ็ดท่ารำรำวงมาตรฐานทั้งหมดสิบเพลงสิบสี่แม่ท่า สิบเจ็ดท่ารำรำเป็นวงกลมๆแบบทวนเข็มนาฬิกาจำไว้นะคะ ทวนเข็มนาฬิกา การแต่งกายของรำวงมาตรฐานมีทั้งหมดสี่แบบเหมือนด้านนี้ที่ครูพิมพ์สีให้เห็นไหมคะเหมือนกัน แบบที่หนึ่งแบบชาวบ้าน แบบชาวบ้านเลยแบบแรกแบบที่สองแบบรัชกาลที่ห้า แบบที่สามแบบสากลนิยมและแบบที่สี่แบบราตรีสโมสรจำไว้นะคะมีทั้งหมดสี่แบบ การแสดงแล้วแต่ว่าผู้ที่จะไปแสดงเนี่ยจะประยุกต์ในหนึ่งชุดการแสดงรำวงมาตรฐานสามารถใช้ทั้งสี่ชุดได้ หรือจะใช้เพียงชุดใดชุดหนึ่งเช่นหนึ่งการแสดงรำวงมาตรฐานใช้แค่แบบชาวบ้านอย่างเดียวก็ได้เพื่อความสวยงามไม่ต้องคะกัน อ่ะต่อไปเพลงรำวงมาตรฐานมีทั้งหมดสี่เพลงสิบเพลง ได้แก่หนึ่งงามแสงเดือนสองเพลงชาวไทยสามเพลงรำมาที่มารำสี่เพลงเดือนหงายห้าเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญหกเพลงดอกไม้ของชาติ เจ็ดเพลงหญิงไทยใจงามแปดดวงจันทร์ขวัญฟ้าเก้าเพลงยอดชายใจหาญและสิบบูชานักรบจำไว้นะคะมีทั้งหมดกี่เพลงสี่อ่ะสิบเพลง ต่อไปของเราวันนี้คุณครูจะสอนเพลง รำวงมาตรฐาน เพลงที่เท่าไหร่รู้ไหม เพลงเท่าไหร่ เจ็ดอ่ะเพลงหญิงไทยใจงาม เพลงหญิงไทยใจงาม อ่ะความหมายอยากรู้ความหมายไหม อยากทราบความหมายไหมคะว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าเพลงหญิงใจไทยงาม อ่ะอ่านพร้อมกัน
ดวงจันทร์ที่ส่องแสงอยู่บนท้องฟ้า มีความงดงามมาก และยิ่งได้แสงอันระยิบระยับของดวงดาวด้วยแล้ว ยิ่งทำให้ดวงจันทร์นั้นงามเด่นยิ่งขึ้น เปรียบเหมือนกับดวงหน้าของหญิงสาวที่มีความงดงามอยู่แล้ว ถ้ามีคุณความดีด้วย ก็จะทำให้หญิงนั้นงามเป็นเลิศ ผู้หญิงไทยนี้เป็นขวัญใจของชาติ เป็นที่เชิดหน้าชูตาของชาติ รูปร่างก็งดงาม จิตใจก็กล้าหาญ ดังที่มีชื่อเสียงปรากฏอยู่ทั่วไป
อ่ะเก่งมากเพลงหญิงไทยใจงามวันนี้เราจะมาเรียนอ่ะเนื้อเพลงเดี๋ยวคุณครูจะพาร้องทีละ ท่อนอ่ะแล้วเดี๋ยวร้องตามนะคะ พาอ่านก่อนเนาะแล้วค่อยเข้าเป็นเสียงทำนองร้อง อ่ะอันแรกเดือนพราว
เดือนพราว
ดาวแวววาวระยับ
ดาวแวววาวระยับ
แสงดาวประดับ
แสงดาวประดับ
ส่องให้เดือนงามเด่น
ส่องให้เดือนงามเด่น
ดวงหน้า
ดวงหน้า
โสภาเพียงเดือนเพ็ญ
โสภาเพียงเดือนเพ็ญ
คุณความดีที่เห็น
คุณความดีที่เห็น
เสริมให้เด่นเลิศงาม
เสริมให้เด่นเลิศงาม
ขวัญใจ
ขวัญใจ
หญิงไทยส่งสีชาติ
หญิงไทยส่งสีชาติ
รูปงามวิราช
รูปงามวิลาส
ใจกล้ากาจเรืองนาม
ใจกล้ากาเรืองงาม
เกียรติยศ
เกียรติยศ
ก้องปรากฏทั่วคาม
ต้องปรากฏทั่วฟ้า
หญิงไทยใจงาม
หญิงไทยใจงาม
ยิ่งเดือนดาวพราวแพรว
ยิ่งเดือนดาวพราวแพรว
อ่ะพอได้เนาะต่อไปเอาเป็นทำนองร้อง ทำนองร้องแล้วเดี๋ยวก็จะเปิดเพลงให้ฟัง หนึ่งสองสามเดือนพราว ดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่องให้เดือนงามเด่น ดวงหน้าโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดี ที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยสมศรีชาติรูปงามวิลาสใจกล้ากาจเรื่องงาม เกียรติยศ ก้องปรากฏทั่วคามหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรวอ้าวเก่งมากตบมือสิ เอาต่อไปคุณครูจะให้ฟังเพลงแล้วค่อยมาฝึกปฏิบัติกันอ่ะก่อนอื่นนั่งหลังตรง อ่ะนั่งหลังตรงก่อนนะอาจจะให้ฟังเพลงกับ ตัวอย่างของเพลงหญิงไทยใจงามดูนะคะจะมีทั้งท่ารำ มีท่ารำด้วย อ่าดูอันนี้เป็นตัวอย่าง นี้รำเป็นคู่ชายนักเรียนชายดูว่าชายทำปฏิบัติอย่างไรนักเรียนหญิงปฏิบัติอย่างไร อ่า อันนี้เขาเรียกว่า ธงสี่หน้าและครูฟ้อนหางนะคะเขาเรียกธงสี่หน้าและครูฟ้อนหาง เขาทำทีละขั้นตอนเลย จะเข้าใจได้ดีขึ้น ยึดลง แม่เขาจะเท้าเอวก่อน เอวด้วย เขาจะปฏิบัติทีละขั้น ขา อันนี้เขาอยู่กับที่เขาก็เลยไปด้านข้างแต่ปกติถ้าเราจะเดินเป็นวงกลมเราต้องก้าวไปข้างหน้านะคะ ดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น อันนี้เขาทำให้ดู ท่ารำอ่ะต่อไปจะเป็นเพลงเข้าประกอบกับท่ารำอ่าดูนะคะฟังตั้งใจดู เดี๋ยวจะให้ปฏิบัติอีก
แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น บุญความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยสมศรีชาติลูกงามวิราชไกลประกาศเรื่องงาม เกียรติยศ ก็จะซ้ำสองรอบจะจบแล้วก็จะซ้ำอีกนะคะ
อ่าจบแล้ว ยากไหมคะ ไม่ยากนะเพลงเดียวทำได้อยู่แล้วอ่ะกลับเข้าสู่เนื้อหาของเรานะคะ การฝึกปฏิบัติรำวงมาตรฐานส่วนเท้าทีนี้อ่ะ ส่วนเท้า อันแรกให้เรียนกระทุ้งเท้าก่อนนะคะกระทุ้งเท้าคือเท้าขวา แต่เมื่อสักครู่ที่ดูนักเรียนจะสังเกตว่าเขาจะก้าวอะไรคะก้าวเท้าซ้ายแล้วกระทุ้งเท้าขวา เพราะว่ามันเริ่มต้นมันคือเดือนก้าวแล้วก็ พาวกระทุ้งเลยถูกไหมคะก็เลยเป็นการเขาเรียกล่นระยะของรอบแรกก้าวแรกล่นระยะ นะคะ คำว่าพาวเดือนคำว่าพาวคือกระทุ้งเลยก้าวเดือนก้าวซ้ายพร้อมจี พาวขึ้นพร้อมกับกระทุ้งเท้าทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนาะ อ่ะ อันนี้คือเทคนิคการจำอ่ะต่อไปยืน ยืนครูจะพาทำส่วนเท้าส่วนเท้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะทำส่วนมือ ทำส่วนมือ อ่ะ ทำส่วนเท้าก่อนเท้าเอวไว้เท้าเอวมือเท้าเอวยังไงคะอ่ะทำนี้ก่อนอ่ะเอามือมาข้างหน้าแล้วก็ลงเท้าเอวมือนิ้วโป้งอยู่ข้างหลังอ่ะนิ้วโป้งอยู่ข้างหลังนิ้วที่เหลือทั้งห้าไปทั้งสี่อ่ะทำตรงนี้ อ่ะได้ขยายแถวได้ค่ะถ้าไม่เห็นขยายแถวออกนิดนึงอ่ะเพื่อที่เพื่อนจะได้เดินได้นะคะ อ่ะกระทุ้งหลังอันแรกกระทุ้งหลังกระทุ้งหลังใช่ไหมกระทุ้งเท้า ขวาด้านหลังก่อน หนึ่งสองสามอ่ะคุณครูหันข้างหลังให้หนึ่งสองสาม อะไรคะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ กระทุ้งก่อนอะไรกระทุ้งก่อนใช่ไหมคะ กระทุ้งตอนแรกคือกระทุ้งขวาเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าเดือนเท้าใช่ไหมก้าวซ้ายอ่ะก้าวซ้ายกระทุ้ง ขวาอ่ะเริ่มตั้งแต่ก้าวซ้ายกระทุ้งขวาแล้วครูจะสอนถอยอะไรนะถอยย่ำก้าวกระทุ้งอันนี้เทคนิคการจำอันแรกเลยให้ก้าวซ้ายก่อนเพราะดวนเดือนเท้ามันมันเริ่มต้นจากเท้าซ้ายก่อนหนึ่งสองสาม เดือนเท้าอ่ะแล้วต่อไปคือถอยใช่ไหมคะถอยถอยขวาเนี่ยถอยแล้วก็ย่ำคือย่ำเท้าซ้ายย่ำก้าวก้าวขวามาก้าวกระทุ้งซ้ายอย่างเงี้ยย่อลงนิดนึงแล้วกระทุ้งอ่ะย่ำนิดนึงอ่ะต่อไปก็ถอยเหมือนเดิมเท้าซ้ายเรานี่แหละถอยอ่ะถอย ย่ำก้าวซ้ายมา ก้าวกระทุ้งขวาทีนี้กระทุ้ง ต่อไปก็ถอยเหมือนเดิมถอย ย่ำก้าวขวา ก้าวแล้วก็กระทุ้งพอได้ไหมคะลูกอ่ะถอยไปอีกนิดเราถอยไปข้างหลังเยอะเพราะเราจะดูเสร็จแล้วพอได้ทั้งเท้าและมือแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าวง อ่ะเอาใหม่เท้าเอวใหม่ครูจะดูตอนนี้ครูจะไม่ ครูจะบอกให้เรียนดูเก้าอ่ะหนึ่งสองสามเดือน พราวอ่ะกระทุ้งแล้วต่อไป ถอยก่อนถอย ย่ำก้าว แล้วก็กระทุ้งอ่ะแพมยืนก้าวแพมต้องก้าวขาขวาก่อน เอาใหม่เท้าเอวไว้ อ่ะหนึ่งสองสามคุณครูจะดู อ่ะเรียงเท้าต้องซ้ายและขวาแล้วเราค่อยถอยย่ำก้าวกระทุ้งไม่งั้นเวลาเข้าเพลงนักเรียนก็จะทำผิดถูกไหมคะเป็นเทคนิคการจำง่ายๆหนึ่งสองสามเอาเดือน พราวกระทุ้งคำว่าพราวคือกระทุ้งแหละ พราวต่อไป พูดเองพูดตามครูด้วยถอยย่ำก้าวกระทุ้งอ่ะหนึ่งสองสามถอย ย่ำ ก้าวกระทุ้งอ่ะถอย ย่ำก้าวกระทุ้งอ่ะถอย ย่ำก้าวกระทุ้งเอ้าถอย ย่ำก้าวกระทุ้งเอ้าถอย ย่ำก้าวกระทุ้งก่อนเวลาจะกระทุ้งให้ย่อนิดนึงแล้วก็กระทุ้ง ไม่ต้องกระทุ้งแรงมากลูกเราจะเจ็บใช้อะไรคะจมูกเท้าจมูกเท้าวางไปด้านหลังแล้วก็ย่อลงนิดนึง เอาใหม่ถอยไปทีนี้ ส่วนเท้าไอ้ดูอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวครูจะพาไปส่วนมือ อ่ะหนึ่งสองสามพูดเองตั้งแต่คำแรก อะไรคำแรก อ่ะหนึ่งสองสามเอ้า เดือน อ่ะอ่ะต่อไปถอย ย่ำก้าวกระทุ้งอ่ะถอยไม่ไม่เอาเอามือเท้าเซลด้วยลูกอ่ะ อ่ะถอย ย่ำก้าวกระทุ้งอ่ะถอยย่ำก้าวกระทุ้งโอเก่งได้แล้วอ่ะถอยไปทีนี้เอาส่วนมือแล้วค่อยมารวมกัน อ่ะส่วนเท้าถอยย่ำก้าวกระทุ้งเรียบร้อยแล้ว อ่ะต่อไปมือทีนี้ส่วนมือ ส่วนมือก็ยืนไว้ยืนไว้ส่วนมือ มืออะไรคะ เทคนิคการจำจีบอะไรลูกจีบม้วนหงายแบ แบก่อนส่งก็คือท่ายูฟ้อน หางอ่ะก่อนท่ายูฟ้อนหางจะมีสองท่าคือหนึ่งสองสามท่าคมจีบม้วนอันนี้คือหงาย หงายแล้วก็แบท่าพรมสีหน้าเอาเอา ตั้งฉากด้วยลูกท่าพรมสีหน้าอ่ะท่าพรมสีหน้าทำทำไว้เดี๋ยวหนูจะไปจับ โอ้ท่าพรมสีหน้าตั้งฉากนิดนึงอย่าให้มันเลยอะไรคะระดับ คิ้วหางคิ้วหรือระดับสายตาเรามันก็จะไม่สวยอยากให้สวยก็ประมาณนี้ อันนี้นี้เข้ามานิดนึงอ่ะดูดูสิได้ไหม อ่ะ อ่ะอันนี้มือ อ่ะอันนี้เริ่มได้แล้วแต่เราจะได้เข้าเพลง อ่ะถ้าได้จะได้เข้าเพลงไม่ขำขำอะไร มีใครเล่นหนังตลกให้ดูหรือเปล่าเปล่าเอาใหม่หนึ่งสองสามเอามือก่อน จีบม้วนหงายแบ แบคือท่าอะไรนะคะตรงสีหน้าแล้วอ่ะเอาใหม่หนึ่งสองสามตรง อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะจีบม้วนหงายแบอ่ะเข้าท่าแล้วนะคะรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม จีบม้วนหงายแบ เสร็จแล้วเขาบอกว่าอะไรคะส่งหลังอ่ะส่งไปเลยท่ายูฟ้อนหางตึงตึง ตึงตึงออกไปค่ะให้เห็นอ่ะโอปอเอาแขนออกนิดนึงไม่ใช่ค่ะออกไปอีกอ่ะทำไว้เดี๋ยวครูไปจับ อ่ะ อะไรคะส่งแป้งหลังนิดนึงอันนี้ ชึบอ่ะ อ่ะ เอาใหม่หนึ่งสองสาม จีบจีบม้วนหงายแบอันนี้ท่าอะไรคะ
สีหน้า
ธงสีหน้าอันนี้ส่งหลังท่า
ลูกวัน
ยุงฟ้อนหางอ่ะต่อไปเอาขากับมือ ขากับมือเดี๋ยวครูหันทางนี้ให้ก่อนหนึ่งสองสามเดือนเผาก้าวแรกคำว่าเดือนเผาคือจีบ แล้วก็ม้วนหงายแบเลยเดือนจีบเผาคือหงายนะคะเอาหนึ่งสองสามยืนตรง นักเรียนยืนตรงสองข้างเอามือแนบข้างลำตัว อ่ะแนบข้างลำตัวพอเดือนเท้าปุ๊บเดือนก้าวซ้ายเดือนจีบเท้าหงายขวาขาขวากระทุ้งเดือนเท้าอ่ะ พอดาวแววระยะปุ๊บถอยดาวถอยย่ำ ก้าวกระทุ้งอ่ะต่อไปถอย ย่ำก้าวก้าวกระทุ้งอ่ะต่อไปถอย ย่ำก้าวกระทุ้งต่อไปถอย ย่ำก้าวจีบก้าวกระทุ้งอ่ะพอได้ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ทำอีกรอบนึงครูจะเดินดูแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะตั้งวงเนาะแล้วเอาเข้าเพลงลองดูหนึ่งสองสามอ่ะอย่าเพิ่งเล่นค่ะหนึ่ สองสามยืนตรงยืนตรงก่อน อ้าวหนึ่งสองสามเดือนพราวเดี๋ยวครูร้องเพลงให้อ่ะดาวแวววาวระยับ ถอยย่ำก้าวกระทุ้งดาวแวววาวระยับไปแล้วอาแสงดาวไปดับครูจะร้องเพลงแต่นักเรียนจะต้องพูดคำว่าถอยย่ำก้าวกระทุ้งเองให้มันเข้ากับจังหวะถูกไหมคะอ่ะเดี๋ยวครูจะช่วยก่อนเอามือเอามือช่วยจะได้ไปขานักเรียนจะงงอ้าวหนึ่งสองสามอ้าวเดือนพราว ดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น เมื่อกี้บอกว่าอะไรพอเดือนพาวปุ๊บเดือนก้าวซ้ายเดือนแล้วก็พาว พาวใช่ไหมแล้วต่อไปดาวแวววาวระยับค่ะถอย ย่ำก้าวกระทุ้งถูกไหมคะดาวแวววาวระยับมันก็อยู่ข้างหลัง ดวงหน้ากับถอยย่ำ ก้าวพอก้าวปุ๊บกี่กระทุ้งก็คือไหน เอาเอาใหม่พอมันมารวมกันปุ๊บก็จะงงๆนิดนึงไม่เป็นไรเอาใหม่เราเพิ่งจะเรียน หนึ่งสองสามเดือนพาวไม่งั้นหนูร้องเพลงครูจะถอยย่ำก้าวกระทุ้งให้ดีกว่าเนาะอ่ะหนึ่งสองสามเก้ากระทุ้งอ่ะถอย ย่ำก้าวกระทุ้งหนึ่งเก้า กระทุ้งถอยย่ำก้าวกระทุ้งอ่ะถอยย่ำก้าวกระทุ้งถอย ย่ำก้าวกระทุ้งถอย ย่ำก้าวกระทุ้งถอยย่ำก้าวกระทุ้งถอยย่ำก้าวกระทุ้ง ถอย ย่ำก้าวกระทุ้ง ถอยย่ำก้าวกระทุ้งอ่ะถอยย่ำก้าวกระทุ้งถอยย่ำก้าวกระทุ้งอ้าวสุดแล้วถอยไปไป อ้าวอันนี้ลองเปิดเพลงไหมว่าจะมั่วขนาดไหน
ผมไม่กิ้วมันหลง
ถ้าหลงเหรออ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเปิดเพลงดู อ่ะเดี๋ยวดูนะจะเอาเฉพาะตรงช่วงเพลง อ่ะเดี๋ยวว่าช่วงเพลงแป๊บนึง อ่ะอ่ะตรงตรงตรงแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าวงเพราะว่าเราจะงง อ่ะ อ่ะถอยย่ำก้าวกระทุ้ง ถอยย่ำก้าวกระทุ้งถอย ย่ำก้าวกระทุ้งถอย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 ย่ำก้าวกระทุ้ง